พบกับหนังสือเสียงนะคะ คุณจักรวาลสุดโหด สอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้ หนี้ 20 ล้านถึงหายไป ผู้เขียนนะคะ เขียนโดยคุณโคอิเกะฮิโรชิ ผู้แปลคุณอภิญญาเตชบุญไพศาล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับหวายนะคะ Stay with Present Studio ค่ะ
บทที่ 2 จักรวาลชอบเรื่องราวที่ซาบซึ้งกินใจ ความเปลี่ยนแปลงอันเหลือเชื่อที่มาพร้อมมาดามอุ้มแมวขาว หลังจากที่เปลี่ยนมาทำร้านสร้อยข้อมือหินได้สักพัก ผมก็ตัดสินใจสั่งความปรารถนากับคุณจักรวาล ผมจะทำให้สร้อยข้อมือหินนำโชคแพร่หลายมากขึ้น ผมยินดีทำทุกอย่าง ขอคำใบ้ให้ผมด้วยครับ โอ้โห ดูเหมือนว่านายจะเครื่องติดแล้วสินะ คุณจักรวาลแซว หลังจากนั้น 2-3 วันก็มีใครบางคนโทรศัพท์มาหาผม สวัสดีครับ ผมติดต่อมาจากรายการเบิกบานใจของช่อง HKB ครับ มาแล้ว คุณจักรวาลทำงานไวชะมัด ครับ ไม่ทราบว่าต้องการติดต่อเรื่องอะไรหรอครับ โคอิเกะถาม พนักงานสถานีโทรทัศน์พูดกับผมที่กำลังเบิกบานใจด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ว่า เราอยากขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเสื้อผ้าฤดูใบไม้ผลินะครับ เอ เสื้อผ้าเหรอครับ โคอิเกะถาม มีโทรศัพท์จากสถานีโทรทัศน์ติดต่อเข้ามา หลังจากที่ผมสั่งความปรารถนากับจักรวาล แต่ว่า อ้าว ไม่ได้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับสร้อยข้อมือหรอกเหรอครับ อุตส่าห์สั่งความปรารถนาไปแล้วแท้ๆ โคอิเกะคิด ทีแรกผมคิดว่าตัวเองถอนจากธุรกิจเสื้อผ้าแล้ว ที่ร้านก็ไม่มีเสื้อผ้าแล้วด้วย คงต้องปฏิเสธไปอย่างเดียวเท่านั้น ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ คือว่าจังหวะที่ผมกำลังจะอธิบาย คุณจักรวาลก็ปรากฏตัวขึ้น เขาจ้องมองผมเขม็ง ใบหน้าทะมึงทึ่ง หรือว่ามันจะมีความหมายบางอย่าง ผมคิดเช่นนั้นจึงบอกกับพนักงานสถานีโทรทัศน์ไปว่า ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเตรียมเสื้อผ้าฤดูใบไม้ผลิทันไหม เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปอีกทีนะครับ พูดจบผมก็วางสายไป คุณจักรวาลเป็นคนบอกใบ้ให้ผมเลิกทำร้านเสื้อผ้าเองนี่ครับ ผมไม่มีสต็อกเสื้อผ้าแล้วด้วย พอผมพูดแก้ตัว คุณจักรวาลก็เบ้ปากแล้วพูดว่า นายไปยืมเสื้อผ้าของคนอื่นมาก็ได้นี่นา ฮะ นายบอกยังไม่ใช่เหรอว่ายินดีทำทุกอย่าง ใช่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 ครับ ผมพูดครับ อีกอย่างนะ นายลืมคำพูดติดปากที่ฉันเคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วละสิ มีประโยคหนึ่งที่นายต้องพูดเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เหรอ อ๋อ ครับ สำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว พอลองพูดออกเสียงดังๆหลายครั้งเข้า ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้อาจจะมีความหมายบางอย่างจริงๆ และคิดว่ามันน่าจะไปได้สวย ลองถามดูก่อนละกัน เมื่อดึงสติกลับมาได้ ผมก็โทรศัพท์หาร้านขายส่งเสื้อผ้า แล้วอธิบายสถานการณ์ให้เขาฟัง จากนั้นก็บอกว่าถ้ามีคนมาเสนอขายเสื้อผ้า กรุณาส่งเรื่องมาทางผมได้ไหมครับ ปรากฏว่ามีบริษัท2แห่ง ยินดีให้ยืมเสื้อผ้าฤดูใบไม้ผลิมาใช้ในการถ่ายรายการได้ ผมเตรียมเสื้อผ้าไว้แล้ว เชิญมาสัมภาษณ์ได้เลยครับ ผมรีบโทรศัพท์แจ้งสถานีโทรทัศน์ แล้วรอให้ถึงวันนัดหมาย เมื่อถึงวันนัดหมาย ประธานบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์กับผู้กำกับหญิงก็มาที่ร้านตามเวลานัด กำลังรออยู่พอดีเลยครับ ผมเปิดประตูต้อนรับทั้งคู่ ตอนนั้นเอง ลูกค้าผู้หญิงท่าทางแปลกๆคนหนึ่งก็เดินตามสองคนนั้นเข้ามาด้วย นี่คุณ ฉันได้ยินเรื่องคุณมานะ คุณเป็นหมอดูใช่ไหม เห็นว่าแม่นมากเลยนี่ แขกสองคนจากบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์เปิดทางให้มาดาม ด้วยเกรงว่าจะรบกวนลูกค้าของผม เอ๊ะ หมอดูเหรอครับ คนรู้จักของคนรู้จักของฉันที่ทำงานพาร์ทไทม์ด้วยกัน เธอเล่าว่าให้คุณช่วยดูดวง แล้วเขาก็ซื้อสร้อยประคำไป หลังจากนั้นก็มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น แถมพอสร้อยขาด โรคเกี่ยวกับมดลูกที่เธอเป็นอยู่ก็หายไปด้วย ดูเหมือนคุณป้าคนนี้จะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย ผมจึงอธิบายเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิด ผมไม่ได้ดูดวงให้ครับ แค่ทำ O-ring test แล้วสร้อยข้อมือที่ว่าก็ไม่ใช่สร้อยประคำ มันทำจากหินนำโชคครับ จะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่าเธอช่วยทำ test อะไรนั่นให้ฉันบ้างสิ เดี๋ยวฉันจะไปถอนเงินที่ธนาคารแล้วกลับมาอีกที เธอช่วยทำสร้อยให้ฉันด้วยนะ คุณป้าพูดรัวเป็นปืนกล ก่อนจะพุ่งตัวออกจากร้านผมอย่างว่องไวปานลูกปืน แขกจากบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์สองคนที่รออยู่ออกอาการหูผึ่ง จากนั้นคำถามก็ถาโถมเข้าใส่ผมอย่างรวดเร็ว เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันเหรอครับ คุณขายหินนำโชคด้วยเหรอ O-ring test มันคืออะไรล่ะครับ เมื่อผมอธิบายเรื่องสร้อยข้อมือหินให้ฟัง ประธานบริษัทก็เปิดปากพูด คุณโคอิเกะ เอาไว้เรานัดวันสัมภาษณ์กันอีกทีดีกว่า วันนี้คุณช่วยทำสร้อยข้อมือให้ผมหน่อยได้ไหมครับ หลังจากที่ผมทำโอลินเทสและสร้อยข้อมือให้ประธานบริษัทเขาก็ดีใจยกใหญ่พลางพูดว่าเท่านี้ผมก็น่าจะมีโอกาสได้แต่งงานเหมือนคนอื่นเขาสักทีคุณว่าไหมนี่ลองลองดูสิอย่าเพิ่งชวนคุยสิคะตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะพาแม่มาทำสร้อยข้อมือด้วยกันเมื่อไหร่ดีผู้กำกับหญิงพูดพลางจ้องสมุดบันทึกเขม็งหลังจากนั้น3วันเธอก็กลับมาที่ร้านพร้อมคุณแม่จริงๆเรานัดวันกันใหม่และใช้เวลาถ่ายทำ3ชั่วโมงเต็มแม้จะออกอากาศจริงประมาณแค่4นาทีเท่านั้นสิ่งที่น่าแปลกใจคือช่วงเวลาที่ได้ออกอากาศเกือบ3นาทีเป็นการนำเสนอเรื่องสร้อยข้อมือทันทีที่รายการจบโทรศัพท์ผมก็ดังไม่หยุดมีคนจองสร้อยข้อมือเข้ามามากจนคิวเต็มถึงเดือนหน้าทว่าไม่มีใครโทรมาสอบถามเรื่องเสื้อผ้าเลยสักคนนับแต่นั้นมาร้านของผมก็คึกคักขึ้นตาเห็นเริ่มจากมีคนติดต่อเข้ามาหลังจากดูรายการโทรทัศน์พอยอดจองเริ่มนิ่งก็มีคนแห่จองเข้ามาอีกเป็นระลอกเพราะได้ยินคำบอกเล่าจากคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ร้านของผมจึงเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นมองเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองแบบยาวๆแล้วจะรู้ว่ามันคือแผนการของจักรวาล หลายเดือนต่อมาโคอิเกะนายดูงานยุ่งจังนะ ครับแต่ผมก็มีความสุขดีครับโคอิเกะตอบคุณจักรวาล หินนำโชคก็เป็นกลุ่มพลังงานเหมือนกับเงินดังนั้นยิ่งคนพูดกันปากต่อปากจนแพร่หลายในวงกว้างพลังงานของหินนำโชคก็จะยิ่งหมุนเวียนได้ดีทำให้ความปรารถนาของคนที่มีหินนำโชคเป็นจริงได้ง่ายขึ้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โคอิเกะตอบ ว่าแต่การที่รายการโทรทัศน์มาสัมภาษณ์ผม ก็เป็นแผนการของจักรวาลสินะครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะได้มาดามอุ้มแมวขาวคนนั้นช่วยไว้แท้ๆ นายต้องขอบคุณเธอนะ ไว้คราวหน้าเธอเลี้ยงซูชิเธอด้วยสิ ฮะ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าหลังจากนั้นมาดามอุ้มแมวขาวก็ไม่ได้กลับมาที่ร้านอีกเลย จักรวาลใช้ระบบจ่ายล่วงหน้าเสมอ ถึงเขาจะโหดแบบสุดๆ แต่เราก็เกลียดเขาไม่ลงแฮะ ด้วยความช่วยเหลือจากคุณจักรวาล ผมจึงสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างสนุกสนาน ทั้งที่ยังมีภาระหนี้สิน ระยะหลังนี้ผมเลยขอคำใบ้จากเขาเป็นประจำ นี่คุณจักรวาล โคอิเกะทัก ว่าไง คุณจักรวาลตอบ สร้อยข้อมือหินนำโชคเนี่ย บางคนก็คิดว่ามันดูน่าสงสัยนะครับ โคอิเกะบอก เพราะพลังงานเป็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นไงล่ะ ไม่รู้ทำไมพวกเขาจึงสงสัยสิ่งที่มองไม่เห็น ดูอย่างฉันก็ได้ คนอื่นมองไม่เห็นฉัน แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรน่าสงสัยเลยจริงไหม ถ้าพิจารณาจากการมองเห็นได้หรือไม่ได้เพียงอย่างเดียว มันอาจทำให้ตัดสินใจเรื่องสำคัญผิดพลาดได้นะ นี่โคอิเกะ อย่ามัวแต่อมพนำ ไหนลองเล่ามาให้ฟังชัดๆซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากการสังเกตท่าทีของลูกค้าส่วนใหญ่แล้ว ผู้ชายมักจะมีปฏิกิริยาต่อต้านรุนแรงต่อเรื่องจิตวิญญาณนะครับ ผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับการที่บางคนคิดว่าแพทย์แผนตะวันออกดูไม่น่าเชื่อถือ ในขณะที่ไว้ใจการแพทย์แผนตะวันตก พูดง่ายๆก็คือพวกเขารู้สึกสบายใจกับสิ่งที่ดูเป็นวิทยาศาสตร์หรือวิชาการมากกว่า มนุษย์นี่ประหลาดดีแท้ ฉันคิดว่าไม่มีอะไรที่ดูเป็นวิทยาศาสตร์เท่าความจริงของจักรวาลอีกแล้วนะ แต่ช่างเถอะ ไม่ว่ามนุษย์จะพยายามทำความเข้าใจหรือไม่ ระบบของจักรวาลก็ยังคงเรียบง่ายอย่างเสมอต้นเสมอปลายอยู่ดี นึกออกแล้ว งั้นนายก็ทำให้สร้อยข้อมือของนายกลายเป็นสิ่งที่อธิบายได้ในเชิงวิทยาศาสตร์และวิชาการก็หมดเรื่อง เชิงวิทยาศาสตร์เหรอครับ โคอิเกะถาม ในเมื่อข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์และวิชาการทำให้คนรู้สึกสบายใจ งั้นนายก็ลองเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาและการโค้ชดูสิ นายเองก็อยู่ในโลกธุรกิจแล้วนี่นา จิตวิทยากับการโค้ชงั้นเหรอ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมรีบหาข้อมูลทันที แล้วก็พบว่ามันมีความใกล้เคียงกันกับความจริงของจักรวาลที่ผมได้เรียนรู้จากคุณจักรวาล จึงตัดสินใจว่าจะศึกษาความรู้สองแขนงนั้น โอ้โห คอร์สนี้คิดค่าเรียนตั้ง 500,000 เยนแน่ แถมจัดที่โตเกียวด้วย เมื่อลองหาข้อมูลคอร์สอบรมจิตวิทยาและคอร์สการโค้ชดู ผมก็พบว่าการจะสมัครเข้าเรียนในคอร์สที่น่าเชื่อถือนั้นต้องใช้เงินค่อนข้างมาก ไว้รอให้มีลูกค้าเยอะกว่านี้แล้วค่อยคิดดูอีกทีดีกว่า โคอิเกะ เมื่อกี้นายว่ายังไงนะ คุณจักรวาลถาม จู่ๆ คุณจักรวาลก็โผล่มาทำหน้าตาทะมึงทึงอยู่ตรงหน้า เวอจู่ๆก็โผล่มามีอะไรหรอครับ ฉันถามว่าเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ ผมอยากเข้าคอร์สอบรมจิตวิทยานะครับ แต่ติดตรงที่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ผมเลยกะว่าจะใช้หนี้ต่อไปอีกสักนิดแล้วค่อยคิดดูอีกที นายไม่เข้าใจระบบของเงินเอาซะเลย เงินน่ะเป็นระบบจ่ายล่วงหน้า ระบบจ่ายล่วงหน้าเหรอ ถ้านายอยากได้เงินละก็ ถ้าอยากได้เงินต้องทำยังไงล่ะครับ นายต้องจ่ายเงินเดี๋ยวนี้ ฮะ ก็ผมไม่มีเงิน แล้วจะให้จ่ายยังไงล่ะครับ ไม่ใช่โว้ย เพราะนายไม่ยอมจ่ายต่างหาก เงินก็เลยไม่เข้ามาหา เอ๊ะ นี่คุณพูดจาเลอะเทอะอะไรนะครับ ที่เลอะเทอะคือสมองของนายต่างหาก จักรวาลใช้ระบบจ่ายล่วงหน้า ถ้าอยากได้เงินก็ต้องจ่ายเงินก่อน ก็ผมบอกอยู่นี่ไงครับว่าผมไม่มีเงิน โถ่เว้ย นายนี่ซื่อบื้อชะมัด จักรวาลคือพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด ส่วนเงินคือรูปแบบของพลังงานที่แปรสภาพมาจากความรู้สึกขอบคุณและความรัก พลังงานนะไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่กับที่ ถ้ากระแสไฟหยุดนิ่ง ไฟฟ้าก็จะหายไป และถ้าน้ำหยุดนิ่ง มันก็จะเน่าเสีย ในทำนองเดียวกัน พลังงานทุกรูปแบบต้องหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เราถึงจะใช้ประโยชน์จากมันได้ โคอิเกะ ถ้านายต้องการเงิน นายก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายก่อน เพื่อทำให้เงินหมุนเวียนไป ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ในเมื่อผมไม่มีเงินแล้วผมจะจ่ายเงินได้ยังไงล่ะครับ เฮ้ย ป่านนี้เนี่ยยังคิดถึงการจะสั่งความปรารถนาที่ว่าจ่ายไม่ไหวเพราะไม่มีเงินอยู่อีกเหรอ ดื้อด้าน ดื้อด้านเกินไปแล้ว มนุษย์นี่ชอบพูด คำพูดสร้างหนี้ซะจริง ไม่เบื่อบ้างเหรอ นี่ นั่นเป็นคำต้องห้ามสำหรับผมเลยนะครับ ป่านนี้แล้ว เรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ ถ้านายไม่อยากเป็นหนี้ก็ต้องเปลี่ยนหนี้ให้เป็นทรัพย์สินซะโคอิเกะ สำหรับนายในตอนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความกล้าอยู่สักหน่อย แต่ถ้านายมัวแต่ลังเล เงินและพลังงานก็จะไม่เกิดการหมุนเวียน เมื่อเป็นแบบนั้นความปรารถนาที่ต้องการส่งไปให้จักรวาลก็จะพลอยหยุดชะงักไปด้วย การหมุนเวียนของเงิน ตอนที่เรากลับมาพบกันอีกครั้ง นายตั้งหน้าตั้งตาหาเงินมาใช้หนี้ก้อนโตใช่ไหมล่ะ นายพยายามใช้หนี้อย่างสุดชีวิต แล้วระหว่างนั้นก็คิดว่าเงินเป็นสิ่งที่จะจากเราไป เงินเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ แต่อย่าลืมนะว่าเงินคือรูปแบบของพลังงานที่แปรสภาพมาจากความรักและความรู้สึกขอบคุณ ความรักและความรู้สึกขอบคุณ ใช่ เพราะงั้นเวลาจ่ายเงิน นายต้องจ่ายด้วยความรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ส่วนเวลารับเงิน นายก็ต้องรับด้วยความรู้สึกขอบคุณจากใจจริงเช่นกัน ถ้าเราไม่รับและจ่ายเงินด้วยหัวใจที่เปี่ยมรัก เงินก็จะแสดงพลังงานออกมาได้ไม่เต็มที่ หือ งั้นแสดงว่าแม้ตอนที่ผมไม่มีเงิน ผมก็ต้องหาทางจ่ายเงินให้ได้ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว แถมผมยังต้องจ่ายเงินด้วยความรู้สึกขอบคุณและความรักด้วยสินะ โคอิเกะตอบ ถูกเพง วิธีใช้เงินก็เหมือนการสั่งความปรารถนากับจักรวาลนั่นแหละ นายต้องเริ่มจากกำหนดแนวทางการใช้เงินให้ชัดเจนก่อนว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ ใช้เพื่ออะไร และใช้จนถึงเมื่อไหร่ อีกอย่างคือนายต้องหาเงินเพื่อทำให้ความรักและความรู้สึกขอบคุณหมุนเวียนไป ไม่ใช่หาเงินเพื่อใช้หนี้ ผมสั่งความปรารถนากับจักรวาลว่าจะปลดหนี้ มันเป็นความปรารถนาที่ไม่ถูกต้องหรอครับ เปล่าหรอก เพียงแต่พลังงานจะตกลง อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว งั้นนายก็ต้องรีบแก้ไขความปรารถนาซะ ตกลงครับ โคอิเกะตอบ ผมใช้ความคิดครู่หนึ่งก่อนจะสั่งความปรารถนากับคุณจักรวาลว่า คนรอบตัวผมที่เชื่อมั่นในจักรวาลและสั่งความปรารถนากับจักรวาลมีจำนวนเพิ่มขึ้น จากนั้นก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมาย แล้วคนที่มีความสุขก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น คนที่มีความสุขมีเยอะขึ้นแล้วครับ โอเค ฉันได้ให้คำใบ้ที่ช่วยให้ความปรารถนาเป็นจริงแล้วนะ ผมหันหน้าเข้าหาจอคอมพิวเตอร์ แล้วกรอกชื่อและที่อยู่ของตัวเองลงในแบบฟอร์มสมัครเรียนคอร์สอบรมจิตวิทยาที่สนใจ เท่านี้ผมก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั่วขณะถัดมาผมรู้สึกปลอดโปร่งอย่างบอกไม่ถูก ทั้งยังมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม วันนั้นผมรู้สึกว่าจิตใจสงบนิ่งทั้งวัน และนอนหลับสนิทตลอดคืน ทำให้เงินทองไหลมาเทมาด้วยคำพูดเรียกเงิน ผมตัดสินใจเข้าคอร์สอบรมจิตวิทยาที่โตเกียว จึงต้องคิดวิธีหาเงินมาจ่ายค่าเรียน แต่ผมกลับไม่รู้สึกกังวลเลย หลังจากสมัครเรียนและได้รู้กำหนดการจ่ายเงินแล้ว ผมก็เริ่มคิดว่าต้องทำอย่างไรจึงจะหาเงินมาจ่ายทันวันครบกำหนดชำระเงินได้ ผมลองถามคุณจักรวาลดูว่า คุณจักรวาลมีคำพูดติดปากที่ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาบ้างไหมครับ คุณจักรวาลตอบ นายหมายถึงคำพูดเรียกเงินสินะ
จบแล้วนะคะกับหนังสือเสียงคุณจักรวาลสุดโหดสอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้หนี้20 ล้านถึงหายไปค่ะกับ Stay with Present Studio นะคะแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะพบกับหวาย Minim Positive Accessory ค่ะพลังงานดีๆเริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ